แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ชายจะตกหลุมรักกับการสื่อสารของผู้หญิง คุณต้องเป็นคนที่สื่อสารเก่ง เวลาที่เขาอยู่กับคุณ คุณต้องลืมเรื่องตัวเอง เวลาที่คุณดูคู่รัก แล้วรู้เลยว่าคนนี้เขารักกันได้ยืนยาว คนนี้เขาอยู่กันได้ยาว คุณดูจากอะไรรู้ปะ คุณดูจาก ทั้งคู่อะฟังกัน ทั้งคู่อะให้เกียรติกัน ทั้งคู่ชื่นชมกัน มีแต่สิ่งดีๆให้กัน มันเป็นสัญญาณ แล้วเวลาที่เราอยากจะได้ใจผู้ชาย ต่อให้เป็นผู้ชายที่เด็กกว่าเรา หรือผู้ชายอายุมากกว่าเรา ยิ่งผู้ชายอายุมากยิ่งง่ายเลย ถ้าเวลาที่คุณเจอผู้ชายอายุมากฟังนะ เขาชอบอะไร เขาชอบผู้หญิงที่ฟังเขา เห็นเขาเป็นฮีโร่ ผู้ชายทุกคนอยากเป็นฮีโร่ และถ้าเขาอยู่กับผู้หญิงที่ ผู้หญิงที่ลืมตัวเองไปหมดเลย แต่โฟกัสที่ผู้ชาย ฟังนะลูกอันนี้ key แพงมาก แม่ไม่ได้หมายความว่าให้หนูไม่สนใจตัวเอง ไม่ใช่ แต่ถ้าหนูจะ ให้เขาคลั่งรัก แต่ถ้าหนูจะพิชิตใจเขา ช่วงเวลาที่หนูอยู่กับเขา หนูต้องเต็มที่ concentrate กับเขา แต่หลังจากนั้นหนูจะไปที่บ้านหนู หนูจะกลับไปอยู่ในห้องหนู แล้วหนูลืมเขา อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี แต่ moment ที่หนูอยู่กับเขา หนูต้องทุ่มเทให้เขา สนใจเขา อยากได้อะไร อยากให้ take care ยังไง ชมเขาพูดคุยกับเขา ให้เขาเป็นฮีโร่ และทำไมผู้หญิงสวย ผู้หญิงเลิศเลิศถึงไม่ค่อยได้ใจผู้ชายเพราะอะไร อยู่กับผู้ชายก็เลิศ เชิด ผู้ชายต้องอวย ผู้หญิงเลิศบางคนถึงได้ผู้ชายที่ต่ำกว่าเขา เพราะเขาไม่รู้วิธีศาสตร์นี้ แต่ถ้าผู้หญิงฉลาดจะรู้ ว่าเวลาไหน นางควรจะวางตัวแบบไหน เวลาที่เราอยู่กับผู้ชาย cheer up มันไม่มีใครอยู่กับเขาแล้วไง มันมีแต่คุณกับเขาอะ ฟังนะ แม่ให้ key แพงนะ เวลาอยู่กับผู้ชายทำตัวน่ารัก แต่เวลาที่หนูไม่ได้อยู่กับเขา หนูต้องเป็นตัวแสบ ผู้ชายแม่งชอบผู้หญิงตัวแสบ ตัวแสบหมายความว่าอะไร ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยรับสาย ไม่ค่อยตอบ เรากำลังแสดงให้เขาเห็นว่าอะไร ถ้าพี่อยากจะเจอหนูอะ ถ้าพี่อยากจะคุยกับหนูพี่ก็มาหาหนูดิ คือเขาจะรู้สึกแบบนั้นเป็นสัญญาณแบบนั้นโดยทันที ไม่ทำไมอยู่ด้วยกันแล้วเขาน่ารักวะ แต่พอไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วแม่งเดาทางไม่ถูกวะ แม่งตัวแสบไง กูจี๊ดไง ตัวจี๊ดไง ตัวตึงไง เนี่ยคนฉลาดผู้หญิงฉลาดจะเป็นแบบนี้ ชอบกันไหมคะ กับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ Lady May ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะรักจึงรับใช้กับ Lady May Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะ แล้วเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บาย